ใหญ่แค่ไหนเธอดูขนาดอยู่ที่อยู่ในช้อนเนี่ย เดียวขนมจีบนางก็ใหญ่เช่นเดิมนะฮะอร่อยมากปรุงรสมาอย่างดีมีความน่าสนใจมาก สวัสดีครับ Eat Around with Bryan นะครับวันนี้ก็เรียกว่า โดนคุณพจน์ป้ายยาคุณผู้ชมมาที่โรงแรม WJ Marriott สุขุมวิทซอย 2 นะครับถ้าเกิดเดินทางก็ BTS เพลินจิตได้เลยนะฮะคุณพจน์เคยป้ายยาเมื่อนานมามากแล้วว่าห้องอาหารจีนของเขาเนี่ยรสชาติดีนะครับก็คือห้องอาหารจีน manho ทีนี้หรือ manho นะครับทีนี้ไบรอันก็เลยมาเพราะคุณพจน์ป้ายยาเพิ่มว่า วันนี้มี all you can eat dimsum นะฮะก็คือว่าเป็น dimsum บุฟเฟ่นั่นเองตอนนี้ไบรอันมาถึงแล้วแต่พจน์ยังมาไม่ถึงเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาแบบว่าสั่งแล้วก็ชิมกันว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงกันบ้างนะกับที่นี่นะครับที่ห้องภัตตาคาร manho โรงแรม JW Marriott ครับในนี้ก็จะมีแบบว่า dimsum ให้คุณกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีเหมือนตามสไตล์ของบุฟเฟ่ dimsum เนี่ยในเซตเนี่ยมีซุปให้เลือกหนึ่งอย่างด้วยนะซึ่งซุปในนี้ก็จะมีซุปเสฉวนซีฟู้ดซุปเป่าฮือแล้วก็ซุปกระเพาะปลาสดเห็ดหอมน้ำใสก็จะมีข้าวและก๋วยเตี๋ยวให้เลือกหนึ่งอย่างจากเมนูแล้วก็ขนมหวานให้เลือกหนึ่งอย่างจากเมนูนะครับในเมนูข้าวและก๋วยเตี๋ยวที่เขามีคือมีข้าวผัดหยางโจวนะครับข้าวผัดหยางโจวคือผัดใส่กุ้งใส่หมูแดงนะถ้าคุณเคยกินเนาะบะหมี่อีฟูเนื้อปูนะฮะโกยซีหมี่แล้วก็โจ๊กหมูใส่ไข่เยี่ยวม้ารายการขนมหวานนะฮะมีสาคูมะม่วงเจลลี่ตะไคร้นะครับบัวลอยน้ำขิงแล้วก็ไอศครีมเลิศรสซึ่งเลือกได้ว่าเป็นรสวานิลาหรือรสมะพร้าวนะฮะนี่ก็คือเป็นเซตของหวานนั่นเองที่คุณสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างถ้าคุณจะมากินที่นี่ครับที่ manho นะครับ ที่สั่งเริ่มทยอยมาแล้วเนาะพดถึงขั้นบอกว่าใหญ่มากคือ feeling ที่คิดถึงฮ่องกงเลยใหญ่แค่ไหนเธอดูขนาดอยู่ที่อยู่ในช้อนเนี่ย แล้วควันฉุยมากพดบอกร้อนมากให้ระวังนะเพราะฉะนั้นใครจะมากินเนี่ยก็ต้องแบบระมัดระวังความร้อนด้วยนะฮะแล้วก็อย่าบอกว่าอ้าปากเข้าไปคำเดียวนะไปดูลูกใหญ่แล้วควันฉุยอยู่เลยเนี่ยไม่รู้ว่ากล้องจับควันได้หรือเปล่าเนาะ ชิมมันนะ ร้อนจริงแต่ว่าฮะเก๋า ต้องบอกก่อนว่า กุ้งมีความกรึบกรับแล้วก็แป้งมีความแบบนุ่มนวลอะ แล้วแป้งเหมือนมีรสชาติหน่อยๆเนาะแป้งไม่ได้จืดอะ กุ้งล้วนแล้วแป้งเหมือนแบบนุ่มนวลเหมือนมีรสชาติหน่อยๆด้วยอะ เดี๋ยว มาต่อที่ ซิวใหม่หรือขนมจีบนะฮะ นั่นเป็นหมูผสมกุ้งแล้วก็โปะไข่กุ้งนะฮะขนมจีบนางก็ใหญ่เช่นเดิมนะฮะ ขนมจีบก็อร่อยแต่ขนมจีบแบบจะมีความเป็น หมูมากกว่ากุ้งนะแต่ก็อร่อยดีก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งคือกุ้งมาเป็นชิ้นชัดเจนมากนะฮะ แต่สำคัญคืออยู่ที่ตัวแป้งด้วยแป้งเป็นไงนะเราว่าส่วนตัวนะเราชอบแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดที่บางกว่านี้ อันนี้แป้งจะแบบนิดนึงไม่ถึงกับหนามากแต่ก็รู้สึกว่ามันนิดนึง แต่ว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะซอสก็แบบ ออกอมหวานกำลังดีไส้กุ้งคือ อร่อยมากปรุงรสมาอย่างดีต่อไปคือกุ้งพีระมิดเหมือนเป็นแป้งคล้ายๆแป้งเกี๊ยวแป้งปอเปี๊ยะนี่แหละมาห่อกุ้งเป็นทรงเหมือนเกี๊ยวซ่าแล้วก็จิ้มกับมายองเนสนะฮะนี่จิ้มมายองเนสแล้วนะฮะลองชิมนะ ไส้กุ้งอร่อยตามมาตรฐานใครชอบของทอดชอบมายองเนสจะชอบมาก ส่วนแป้งเขาอ่ะ มันจะมี feeling แบบ พูดไม่ถูกอ่ะคือไม่ได้แบบ มันจะมีความแบบเหมือนฟูๆโปร่งๆหน่อยๆด้วย อันนี้เป็นปอเปี๊ยะกุ้ยช่ายนะฮะ รู้สึกแป้งเขาจะมีความแบบ มีความเป็นร่างแห่ร่างแห่หน่อยเนาะก็อร่อยนะ มันไส้กุ้งกุ้ยช่ายใช่ครับกุ้ยช่ายก็น่าจะชอบแล้วก็มีกุ้งด้วยแล้วแป้งมีความร่างแห่เขาจะไม่เหมือนชาวบ้านดีอร่อย คือต้องบอกก่อนว่าของทอดเขาอะพูดตรงๆนะเวลาทอดมาจะมีความน้ำมันอะติดผิวมาหน่อยนึงแต่ตอนกินไปแล้วรู้สึกว่าไม่ได้อมมันขนาดนั้น ถือว่าโอเค นะฮะบอกเอาไว้ก่อนอันนี้กุ้ยช่ายคือกุ้งรวมกันชิ้นๆนี่นะกุ้ยช่ายแป้งค่อนข้างบางอร่อย มาถึง signature ของเขาแล้วก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบนะฮะจะมีความเป็นแป้งก๋วยเตี๋ยวเหมือนเส้นเซี่ยงไฮ้เป็นสีเขียวๆเนาะแล้วก็ห่อกุ้งกรอบแล้วก็หั่นมาเป็นแว่นๆอย่างเงี้ย มีความน่าสนใจมาก คือกุ้งกรอบข้างในที่เขาทอดอ่ะ มันมีรสชาติอยู่ในเนื้อแป้งที่ทอดกุ้งด้วยหน่อยนึงแล้วแป้งเขาจะมีความแบบเบาๆปุยๆฟูๆ กินแล้วไม่หนัก ซึ่งแบบ อร่อยจริงๆ คือซุปกระเพาะปลาสดพูดตรงนะเกิดมาเพิ่งเคยกินกระเพาะปลาสดเนี่ย คือมันต่างจากแห้งแห้งจะมีความแบบ หยีๆหน่อยนะ แต่นี้จะมีความตึงมันเป็นกระเพาะปลาที่ตึงๆ แล้วกัดก็จะแบบ กรึบๆ กระเพาะปลาสดอร่อยดีอะแปลกไม่เคยกิน ลูกชิ้นกุ้งนึ่งกระเพาะปลาลูกชิ้นกุ้งเขาคือเป็นลูกชิ้นกุ้งทำเองเนาะก็เป็นแบบเหมือนกุ้งบดนี่แหละแล้วก็โปะกับกระเพาะปลาเนาะกุ้งมีความนุ่มนวลกระเพาะปลาก็จะมีความแบบ ฟูๆอ่ะอันนี้มันกระเพาะปลาแห้งเนาะจริงก็จะมีความแบบฟูๆต่อไปนี่คือปลาเก๋าอบวุ้นเส้นไงคือปลาเก๋าชิ้นใหญ่มากอ่ะคือวุ้นเส้นมีรสชาติที่มีทำน้ำซอส แล้วก็ตัวปลาก็คืออร่อย ใครชอบใส่ปลาต้องชอบเนี่ยว่า ปลาคือเนื้อแบบดีมากก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงหมูแดงเขาจะมีความแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยน่ารักน่ารักหมูแดงชิ้นเล็กก็จริงแต่มันมีความหนาค่อนข้างสู้ฟันนิดนึง แล้วก็รสชาติก็ค่อนข้างถือว่ากลมกล่อม คือไม่หวานโดดไม่เค็มโดดอะไรทั้งสิ้น แต่บางคนนี่เขาชอบหวานโดดเค็มโดดจะรู้สึกว่ามันอาจจะอ่อนไปนิดนึงแต่เราว่าได้เราว่าได้เราว่ามันกลมกล่อมพายหมูแดงเนาะ แล้วเขาลองมาด้วยใบไม้น่าจะเป็นใบชิโซะหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะดูคล้ายใบชิโซะมากแป้งมันร่วนมากจริง แล้วก็ไส้หมูแดงเนี่ยพอมันเป็นพายมันจะมีความ หวานขึ้นกว่ามันรสเข้มกว่าตัวในก๋วยเตี๋ยวหลอดนิดนึง เพียงแต่ว่า มันจะใส่ซอสแต่ว่าถามว่ารสจัดไหมก็ไม่จัดนะทั้งเหมือนเดิมว่าใครชอบแบบหวานโดดเค็มโดดอาจจะไม่ถูกใจเพราะเขาจะมีความกลมกล่อมที่นี่นะงาทอดไส้ครีมนะเป็น signature ของเขาเหมือนกันนะ ทรงมันเหมือนขนมไข่หงขนมจี้โจ้ทางภาคใต้อย่างเงี้ย เขาบอกเป็นไส้ครีมไหลลุ้นนะเป็นไง เป็นเหมือนโมจิคุกงาทอดแล้วเนี่ย เห็นไส้ไหม ไม่กล้าเอียงมากเดี๋ยวมันหก ไส้คือไหลจริงๆ ตัวไส้ ที่นี่ คือถ้าคนคิดถึงลาวาต้องเป็นไข่เค็มเค็มเค็มนะนี่ไม่เค็มจอกหวาน เป็นไส้ลาวาที่ออกหวานนะฮะ ถ้าใครชอบหวานน่าถูกใจ แต่ไม่ได้หวานจัดนะแต่มันหวานนำ ตันทาดชาเขียวตันทาดก็คือทาร์ตไข่ชาเขียว ก็สับแป้งทานนี้เป็นแป้งทาร์ตไข่ฮ่องกงแน่นอนไม่ทาร์ตไข่มาเก๊าเพราะทาร์ตไข่มาเก๊าเป็นเหมือนแป้งพายชั้นเนาะอันนี้มันเหมือนแป้งทาร์ตจริงๆ แล้วก็เป็นไส้ชาเขียวอย่างนี้ลองชิมนะ ถ้าใครไม่ชอบหวานอะจะชอบ เพราะว่าทาร์ตไข่เขาอะ จะไม่ได้หวาน เนาะ แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราอยากได้หวานเข้มข้นกว่านี้อยากได้แบบความมันกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่เจอแล้ว
ใดๆคืออิ่มมากเพราะว่าแบบใจจริงอ่ะมันจะมีเซตที่อีหมี่ที่เราเอ้ยใช่ไหมอีฟูหมี่อีฟูที่เราจะสั่งไงปรากฏว่าฉันกับคุณพศคือแค่ dimsum ก็จุกๆก็อิ่มแล้วก็เลยแบบขอไม่รับแบบข้าวก๋วยเตี๋ยวคาร์โบไฮเดรตเองสิ้นละกันก็เลยมาจบที่ของหวานนะ พจน์นั้นก็สั่งไอติมวานิลาก็อร่อยแต่มาตรฐานนะอันนี้สั่งสาคูมะม่วงซึ่งเขาใส่ส้มโอด้วยซึ่งตัวซอสมะม่วงเขาอร่อยมากคือเราเป็นคนไม่ได้อินมะม่วงมากนะเรารู้สึกว่าตัวซอสมะม่วงเขาอะไม่ได้มะม่วงจ๋าจนเกินไปจนเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นของหวานที่อร่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ ขอปิดคลิป manho เท่านี้นะฮะใครที่มีสตุ้งสตางค์อยากกินบุฟเฟ่ต์ dimsum ดีๆที่นี่แนะนำเลยจริงๆนะฮะสุดท้ายนี้ฝากติดตามทุกช่องทาง Eat Around with Bryan ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage IG แล้วก็รวมไปถึง YouTube Channel อันนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน EP หน้าไปกินที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ